สวัสดีครับ วันนี้ก็กับช่องสุภกิน Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาดูข่าวอัปเดตสั้นๆนะครับ เป็นคลิปสั้นๆ เรื่องของกำหนดการแข่งขันวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง นะครับ วอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกนะครับ จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยแบ่งสนามแข่งขันออกเป็น สอง สนาม ก็คือ หนึ่ง สนามกีฬาเวทหนึ่ง ศูนย์เยาวชนไทยญี่ปุ่น สนามแรกนะครับ แล้วก็สนามที่สองเป็นอาคารนิมิบุตรสนามกีฬากลางจังหวัดกรุงเทพมหานคร นี่ครับก็เป็นกำหนดการจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกนะครับ ก็วันนี้ก็ข่าวอัปเดตเพียงสั้นๆถ้ามีอะไรช่องถ่ายไลฟ์สดหรือว่าอะไรอัปเดต ก็จะอัปเดตให้ฟังอีกรอบนึงนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ